เกมนี้นี่มันผ่านมากี่ปีกันแล้วเนี่ย มีใครยังเล่นอยู่บ้างเกมนี้เนี่ย Speed Drifter ผมเป็นคนหนึ่งที่ยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่เล่นบ่อยขนาดนั้นหรอกนะ เป็นเกมแฟชั่นสุดยอดเลย ซึ่ง ID ของผมมันจะไม่ค่อยมีอะไร เสื้อผ้าก็ธรรมดาธรรมดา มีไม่เยอะเลย ก็มีแต่ ชุดธรรมดาธรรมดาเห็นไหม ไม่ได้มีชุดแบบเวอร์วังอลังการ แต่ก็ยังถือว่าดีที่ยังมีของระดับ A อยู่บ้าง ผมไม่เคยมีของระดับ S เลยนะ สูงสุดที่ได้มาคือระดับ A เท่านั้น รถถาวรก็ยังเป็นระดับ A อันนี้รถเช่าไม่เกี่ยว เอ้ยนี่สีชมพูรถอะไรวะเนี่ย โอ้สีชมพูน่ารักจัง ระดับ A ผมมีคันเดียวก็คือคันนี้ นี่ มีคันนี้คันเดียวระดับ A ถาวรมีคันเดียว ที่เหลือก็ระดับ B ระดับ C และในวันนี้เราจะถือโอกาสดีมาเปิดกล่องกันไหนว่ากล่องเอา lucky เข้ามายัง lucky box ไอ้พวกนี้ไม่เอาผมไม่มีตังค์เติม มาอย่างด้านล่าง lucky box ผมมีหินทั้งหมด 40 ก้อนนะ หินม่วง หินม่วง มีหิน S ม่วง 40 ก้อนเท่านั้น เราจะได้ของดีบ้างไหม ส่วนไอ้ก้อน S เหลืองนี่ มีแต่รถมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอะ S ม่วงมันจะมีให้ก็คือรถระดับ A สูงสุดคือรถระดับ A แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นรถระดับ C แล้วก็เครื่องแต่งกาย มันจะมีให้ทั้งชุด 7 วันกับชุดถาวรนะ ส่วนมากที่ได้มาก็มีแต่ชุด 7 วัน <laughs> แล้วก็จะมีตัง 500ถึง800 บาท แล้วก็ชิ้นส่วน T-point T-point จะมี 300ถึง500 บาท แล้วก็ไอเทมอื่นๆไอพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ค่อยจำเป็นเลยพวกนี้ แค่เพิ่มความสวยงามชั่วคราวเท่านั้น อยากได้ความสวยงามถาวรน่ะ ไหนลองกดดูซิ3 2 1 กดเลยแล้วกัน จึ๊บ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 เฮ้ย ถาวรเบ้า ถาวรเบ้า โอ้รถปี7 วันน่ะขาดระดับบีได้มา7 วันเองน่ะ ชิ้นส่วน A นี่เป็นชิ้นส่วนรถนะ ถ้าสะสมครบก็จะได้ ก็จะประกอบรถได้คันหนึ่งตามนั้นแหละ แต่ไม่เคยได้หรอก เปิด จึ๊บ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  จึ๊บ มับ เฮ้ย ชิ้นส่วน คลาส A เฮ้ย ของดีเปล่า10 วัน เฮ้ยลงเรามันจะแยกขาได้หรอวะ มีโอกาสอีก2 ครั้ง เรามีโอกาสแค่2 ครั้งเท่านั้น ไหน มับ ไปเถอะนะ ขอสักทีเถอะ ขอร้องล่ะ มับมับมับ ขา A ชิ้นส่วน มับมับ ทรงผม7 วันเอง มับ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 เข้าให้ไม่มีอะไรเลย โอ้เกมจะขี้งกไปไหน ขอหน่อยเถอะนะ รอบสุดท้ายแล้ว มับ ปุ้งปุ้งปิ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 ้ง โอ้แย่ละหมดความหวังน้ำตาลิน <laughs> โอ้ ไอพวกไอเทมพวกนั้นเอามาทำแปะอะไรวะน่ะแค่ไอเทมขยะก็ได้มาแล้ว6อันน่ะ คิดดูดิโอ้โหเอ้ย ยังเหลือคูปองเอสอยู่นะซื้อเพิ่มเท่าไหร่นะซื้อเพิ่ม 2,600 เอ้ยซื้อได้นี่เอาซื้อ <laughs> 10 ก้อนเป็น13ก้อน13ก้อนก็ได้แค่ครั้งเดียวอยู่ดี ถ้างั้นก็3 2 1ครั้งสุดท้าย มา ยกมือขึ้นเหนือหัวสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุไม่ได้อะไรเลย เกมขี้งกโคตรมันไม่ให้อะไรเลยนอกจากขยะงั้นลองเปิด1ครั้งดูดิ นี่เปิดครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวมับ ขยะ ครั้งหนึ่ง ขยะ ขยะ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีของฟรีด้วยไหนมาลองรุ่นนี้ดูดีกว่าวะ ของฟรี ติ๊บ แม่ขยะอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่ง ยังดีได้ทีพอยต์อัปเกรดรถ ครั้งหนึ่ง ได้ อุ้ยจ้ะ ทรงผมถาวร ขอบม่วงซะด้วยสิ ยังดีอยู่แล้วนี่ล่ะเฮ้ยอันนี้เรามีเยอะเลยนะมี5ชิ้นเลยไหนลองดูสิ ให้เปิดฟรีครั้งแรก มับ รองเท้า3วัน มับ เสื้อ3วัน มับ ต่างหู3วัน มับเขาให้ รองเท้า3วัน รองเท้า3วันโอกาสสุดท้าย แมปเขาให้ไม่ได้อะไรเลยปะพอละเลิก แค่นี้ก็รู้แล้วว่าดวงเราเป็นยังไง <laughs> อย่าไปฝืนดวงชะตาเลยที่ได้มาก็อย่างที่เห็นนะที่ได้มามันมีอะไรบ้างรถก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้แบบรถถาวรมาสักคันหนึ่ง รถถาวรก็มีแค่นี้แหละรถเราจะไม่เอารถเช่าไปหรอกนะเราจะเอาคันที่แบบ ถาวรไป มาในเมื่อดวงไม่ดีแล้วอย่างน้อยก็ต้องโชว์ฝีมือซะหน่อยมาดูที่ว่าฝีมือจะดีไม่ดีหาห้องแป๊บ ไปแบบโซโล่ เจอแมทแล้วจะรอดหรือจะร่วงโอ้ด่านนี้ซะด้วยเว้ยจำแมปไม่ค่อยได้แล้วอ่ะจะรู้ไหมเนี่ยเราเนี่ย ขอดูแฟชั่นของคุณหน่อยซิไหนแฟชั่น อ๋อมีคนสวยๆเราได้อันดับ2ไป อันดับ1 95ห่างกับเรานิดเดียวเอง เราไม่ได้อันดับ1ล่ะ มาอยู่ที่ฝีมือแล้วงั้นอ่ะ มาดูฝีมือดีกว่า จำ map ได้ไหมเราเนี่ย2 1 ปีด perfect โอ้โอ้มีคนนำแล้วมีคนนำแล้ว ปืด ชื่อจะชนตูดนะ ไปแล้ว โอ้ยไม่นะทางลัดนี่มัน โอ้ไม่นะ เอ้า ลืมกด drift เอ้าชิบหายแล้วทีนี้ อันดับ3เลยฮะอันดับหนึ่งห่างๆไปแล้วตอนนี้ เกิดจากการจำ map ไม่ได้นะ ชุบ ขอแซงอันดับ2ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยอย่าชนตูดเขาลูก จูดไปละไปละ จูด จูดต่อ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  จูดฮะ จูดเก็บเทอร์โบ เกือบตามตูดมาทันแล้วไหมน่ะ ขอร้องล่ะ อันดับหนึ่งอยู่ไหน อันดับหนึ่งอยู่ห่าง แต่ว่าก็ไม่ห่างมาก น่าจะแซงได้หรือเปล่า การที่เราจะแซงนั้นเราต้องไม่พลาดเลยนะ ชึบ จูด ไปอันดับหนึ่งไปไวมาก ปัญหาหลักของผมก็คือว่าการกด drift ไม่ติด เป็นบ่อยมาก ชึบ ชึบ โอ้ย อันดับหนึ่งไปเร็วเกินน่ะ จะตามทันแล้วจะตามทันแล้วจะตามแล้วจะตามทันแล้วจะตามทันแล้วจะตามทันแล้ว ตามมันแล้วจะตามมันแล้ว มา ขอร้องละ ขอร้องละ โอ้โหไปชนก่อนชิบหายเอ้ย มัวแต่ไปชนขอบ ไปชนขอบทำไมเนี่ยลูก โอ้โห ยังดีที่ไม่เป็นบวยเขานะถ้าเป็นบวยนี่ตายตายตาย ดวงก็ไม่ดีฝีมือก็ไม่ดีโดนด่าตายห่าเลยเนี่ย ถ้าไม่ชนก็น่าจะชนะอยู่ <laughs> เออเว้ยถ้าไม่ชนก็น่าจะชนะอยู่นะไม่น่าไปชนเลยนะจากใจจริงแล้วเนี่ย โอ้โหด่านนี้มันบังคับยากนิดนึงนะด่านนี้นะทางโค้งมันเยอะแล้วก็มันก็มีเหลี่ยมเยอะด้วยโค้งพลาดคือพลาดไปเลยอะโหลแน่ๆ แฟชั่น อุชาอันดับ2 อันดับหนึ่งคือสาวน้อย สีแดงแบบ ดูดุดันมากรู้สึกว่าจะดูดุดันจริงแค่ไหน ต้องมากันที่ฝีมือ ปูดไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ ทางเลี้ยวเอ้ยใครชนตูด โอ้โหอย่าชนตูดดิเฮ้ย ไอ้พวกชอบชนตูดนี่มัน เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย พลาดซะแล้ว จะตามทันแล้วจะตามทันแล้ว ชึบ ชึบ ต้องเร่งแล้วมันตามทันแล้ว ชึบ ชึบโค้งมาจากวันนี้ จืดผ่านไปวะไม่มีนะ เออว่าจะไม่มีไม่มี เดี๋ยวจะปิดด่านก็พอ โอ้ยังไงทางลัดโถเอ้ยทางลัด เดี๋ยวมาดูทางลัด มันจะตามทันแล้ว มัน <laughs> จะตามทันแล้วไป จืด มัวแต่ชนตูดกันเนี่ยแหละ จืด มีคนตามมา มีคนตามมาแล้ว ชึบ มีคนตามมา ตามมาติดๆเลย ไม่นะ โย่ ไปละ ชูฮู พยายามทิ้งห่างอย่างเต็มที่ เดี๋ยวโดนแซง มันตามมาทันอีกแล้ว มันตามมา โอ้โหไม่นะ มันตามมาติดๆเลยมอนี่ ไม่ เราต้องชนะเท่านั้น เอ้ย โอ้โหสถิติใหม่ด้วย ไอ้ชะ ชีชะสุดยอด แม่มันต้องได้อย่างนี้ดีนะฝีมือไม่เร็วเหมือนดวงของเรา <laughs> ดวงเราเฮี้ยจริง ไม่นายแม่สาวเราตกรอบกันเหรอ ชุดอย่างน่ารักแหม่ทำลายสถิติป่าปลื้มยิ่งนัก แคปหน้าจอไว้ก่อนแคป <laughs> แคปแล้ว